สวัสดีครับผมปรัชญาธัญญาดีครับ
สวัสดีค่ะนวลบัวนาคบัวค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเพื่อคุณภาพชีวิต ออกอากาศพร้อมกันทาง Home and Food Channel True Vision 85 และ FM 98.75 Trinity Radio ค่ะ วันนี้เรามาพบกันในรายการสดในวันเสาร์ที่ 23 วันเสาร์ที่ 20 นะคะ กรกฎาคมค่ะ
กรกฎาคมนะฮะครับ
ค่ะ
2556 ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่
ค่ะ
ใกล้เข้าพรรษาเข้ามาแล้วนะครับ
ค่ะ
วันเข้าพรรษาของเราก็จะเริ่มกันตั้งแต่วันที่ 22 23 ที่จะถึงนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราหยุด เข้าพรรษาทางราชการก็หยุดให้ หลายวันทีเดียวนะครับเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
ค่ะ
แต่ว่าทางบริษัทก็คงจะต้องมาทำงานกันวันอังคารหยุดให้3วันก็เป็นโอกาสดีที่ ท่านทั้งหลายจะได้ไปพักผ่อนการพักผ่อนเหล่านี้ก็หยุดให้ท่านหลายไปทำบุญนะทำบุญทำทานเป็นการเรียกว่าเข้าพรรษาเป็นงานทางพระพุทธศาสนาซึ่ง1ปีก็จะมีการเข้าพรรษา1ครั้งเป็นเวลา3เดือนที่พระสงฆ์ต้องอยู่ที่วัด แล้วก็ไปค้างคืนที่ไหนไม่ได้นะครับก็ได้ดำเนินการมาไม่ต่ำกว่า 2,500 ปีมาแล้วนะครับก็ท่านทั้งหลายก็จะได้ไปพักผ่อนกันนะครับในช่วงเข้าพรรษาแล้วก็ถือโอกาสไปทำบุญ ในช่วงหน้าฝน
มาแล้วค่ะ
ครับ
ต่อให้ไปก่อนนะ
ครับครับสวัสดีครับดร.วินัยครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยว
ครับ
ยังเอากระเป๋าวางก่อน แล้วก็ต้องสวัสดีท่านผู้ฟังก่อนนะ แต่ต่อให้คำไปก่อนนะคะ
ครับ ครับก็ ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษา
แหมวันนี้
ฝนก็ตกกันเรียกว่า
หัวหู
ชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลาแล้ว
ลำบากเชียวนะคะสวัสดีค่ะวีณาเชิดบุญชาติค่ะ
ครับครับครับ ครับ ครับ กำลังพูดถึงเรื่องการเข้าพรรษากันอยู่ช่วงหน้านี้หน้าฝนนะครับก็หยุดกันหลายวันแล้วก็ขอให้
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะหยุดกัน4ใช่ไหมแต่แบงก์ก็3แถวนี้ก็หยุด3
สามเราก็ วันหยุดก็ไปทำบุญทำทานนะตามประเพณีของเรา
ค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่า ไม่รู้ที่นี่จะเปิดหรือเปล่านะ น่าจะเปิดด้วยล่ะวันจันทร์นะคะ
ครับ
ค่ะ เราก็ยังไงล่ะ ทุกทีเลยพอจะมีคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ค่อยชอบวันหยุดสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า อีกไม่กี่วันนะเสาร์หน้าก็เป็นวันที่เรามีคอนเสิร์ตเพลงพาไป และพอเพลงพาไปนี่ก็เรียกว่าเราก็หนึ่งคาดหวังว่าบัตรไปถึงไหนแล้ว อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ครับครับ
แต่ว่าต้องบอกเลยค่ะว่าเที่ยวนี้บัตรไปดีมากนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายรายการโทรทัศน์น่ะที่เขาจะช่วยโปรโมทนะคะ อย่างวันนี้ตอนเย็นนะอาจารย์4โมงเย็น
ครับ
ดูคุณพระช่วย ก็จะมีเรื่องราวของมูลนิธินิดหน่อย แล้วก็มีเรื่องราวของเพลงที่จะเป็นเพลงพาไป
ครับ ก็ อีกวันเสาร์ที่27นะครับบ่าย 2โมงเย็น
ใช่เสาร์ที่ 27 รอบเดียวค่ะ
ครับแป๊บเดียวนะครับ
ค่ะ ก็ไม่ยอมเพิ่มรอบด้วยล่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้โอ้ย
ครับ ก็วันนั้นก็ขอภาวนา
พึบพับพึบพับนะคะสีแดงจนหมดแล้วค่ะ
ให้ดินฟ้าอากาศมาช่วยเราด้วยนะครับช่วยเราด้วย
ค่ะ ก็ท่านที่ไปจะได้สะดวกนะคะ แต่ว่าถึงยังไงก็แล้วแต่นะคะ <coughs> ถ้าหากว่ากลัวฝนนะคะ ก็ไปแท็กซี่ก็ได้นะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวคือพูดง่ายๆก็ฝนน่ะชอบตกตอนสัก4โมงกว่า
เขาเรียกว่าฝนราชการนะครับแต่ว่าความจริงแล้ววันหยุดเนี่ย
นะคะ
มันก็วันหยุดราชการนะฝนน่าจะหยุดไปด้วยนะ <laughs> แต่ฝนก็ไม่หยุดไม่เป็นไรเขาเป็นหน้าฝนครับ
<laughs> แต่อาจารย์ว่าช่วงนี้เขาจะ คล้ายๆจะมีช่วง อะไรล่ะที่มีฝนทิ้งช่วงอ่ะใช่ไหมคะ ปกติกรกฎา
ครับ
สิงหาจะมีฝนทิ้งช่วงหน่อย
ก็ในต้นเดือนมิถุนายนนั้นหลุดไปทีหนึ่งแล้วทิ้งช่วงไปหลายวันนะ แต่พอเข้าเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันเรียกว่า มันขึ้นขึ้นลงลงบางวันบางวันหรือบางช่วงมันก็หยุดไปเลยนะฮะ แต่ว่าพอมาถึง
ค่ะ
วันนี้นะวันที่20เนี่ยนะครับปรากฏว่า ลมมรสุม
มาเหรอคะ
ตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็แรงขึ้น
ก็
ก็แล้วก็ลมตะวันออกทะเลจีนใต้ก็แรงขึ้นก็เลยขณะนี้ก็คลุมประเทศไทยอยู่ แต่คาดคะเนว่าจะอยู่ได้ไม่นานนะครับเพราะว่าบางทีก็วันสองวันหายไปวันสองวันหายไป นะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือที่
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่า ทางทีวีได้ออกมาว่าที่เขื่อนสิริกิติ์เนี่ยซึ่งจุน้ำได้ประมาณ 9,003 ล้าน 3,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับอันดับ3ของประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ขณะนี้น้ำแห้งเขื่อน แล้วก็ปรากฏว่า
โอ้ย
ประมาณ 45 ปีที่สร้างเขื่อนเมื่อปีพ.ศ. 2511 เนี่ย ก็ปรากฏว่าวัดวาอารามบ้าน หมู่บ้านเนี่ยนะโผล่ขึ้นมาจากกลางเขื่อน
โอ้ตายจริง
ก็เลยทำให้มีการวิตกกันว่า ปีนี้เนี่ยแทนที่น้ำจะท่วมนะ เราก็เป็นห่วงว่าปีหน้าจะไม่มีน้ำใช้ตรงนี้ก็เป็นห่วงนะครับ
จะแล้ง ปีหน้าจะแล้ง เนี่ยแหละธรรมชาติไม่มีใครฝืนได้แต่ถ้าจะเกิดเขาก็เกิดช่วงกันยาก็ยังมีโอกาสอีกนะคะ
ครับเราก็หวังว่าสิงหากันยาเนี่ยนะยังไงยังไงก็ มรสุมตะวันออก เฉียงใต้ ซึ่งโดยมากก็จะเกิดตั้งแต่มิถุนามาเนี่ยแต่ปีนี้เข้ามา
ค่ะ
5-6 ลูกนะ 5-6 ลูกแต่ว่าเข้าผ่านมาเพียงลูก2ลูกอีก 4-5 ลูกมันหลุดไป
ค่ะ ว่าหางๆด้วยนะ ค่ะ
ทางไต้หวันไปทางเกาะโอกินาวาซะ
ขึ้นเหนือหมดนะคะค่ะ
ครับไปทางโน้นซะ
แต่อย่างไรก็ดีนะคะต้องถือว่าเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ยก็เป็นอะไรที่บอกอดีตใช่ไหมคะว่าพอเข้าพรรษาเนี่ยก็ฝนจะตกอะใช่ไหมคะ
ครับ
อีกไม่นานน่ะก็จะถึงวันเข้าพรรษาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับก็ วันนี้วันที่20 21 22 นะครับ23เนี่ย2วันนี้ก็เริ่มเข้าแล้วครับ
ค่ะ เริ่มแล้วค่ะ
ครับครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าไปเก็บเอา ก็ที่เขาตักบาตรดอกไม้อะสมัยที่เราไปอะ แต่ตอนนั้นมะนาวยังไม่อยู่เราไปตักบาตรดอกไม้ที่พระพุทธบาทสระบุรีนะคะเขาก็มีต้น
ครับ
เข้าพรรษา
ต้นข้าวพรรษาต้นหงเหิน
อืม เออน่ะ
ต้น ปทุมมาอะไรเนี่ยนะครับ
เอออาจารย์เราก็ไปเอามาแค่ต้นเดียวสองต้นนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็เวลาเนี้ย เขาอยู่ในกระถางนะคะ
ครับ
คือไม่ได้เลี้ยงด้วยคือหมายความว่าก็ดึงทิ้งไปหมดเลยพอมันรกอะหลังจากที่เขาออกดอกแล้วมันก็ดูรกๆอ้าวพอใกล้เทศกาลนี้นะคะณวันนี้เนี่ย
ครับเขาโผล่มาแล้ว
เหลืองเต็มไปหมดเลย
นะครับ
ดอกสีเหลืองนะคะซึ่งเขาก็จะใช้ในการที่จะตักบาตรดอกไม้นะคะคนไทยชอบตักบาตรเป็นการทำบุญนะคะ
ครับ
อันนี้สถิตินี่ออกมาทางเรียกว่าเขาประกาศผลโพลออกมาถามว่าไปทำบุญทำอะไรไปทำบุญทำอะไร
ก็ต้องไปตักบาตรค่ะแล้วก็ไป
ครับ ตักบาตรมีหลายอย่างดร.วินานะ
ถวายสังฆทานค่ะ
ไปวัด สิ่งแรกที่เรา
ค่ะ
ประเพณีแล้วก็คือตักบาตรอาหารนะครับอาหาร คือเคยตักข้าว พวกอาหารไปถวายพระก็ตักบาตร
ค่ะ
ต่อมาก็มีการตักบาตรเรียกตักบาตรข้าวสาร ตักบาตรข้าวสารคือหมายความว่าเมื่อเข้าพรรษาบางทีไม่มีใครไปวัดไปวาเนี่ย พระท่านไปบิณฑบาตไม่ได้นะครับก็เอาข้าวที่เราข้าวสารเนี่ยไปท่านไปหุงนะ เป็นอาหารกระป๋องเป็นข้าวสาร
ค่ะ
ประเพณีตักบาตรดอกไม้เนี่ยเป็นประเพณีที่มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะครับ
เหรอคะ
ครั้งหนึ่ง
มันความชื่นใจนะคะ
ชื่นใจแต่ว่า
เวลาที่มีอะไรมีดอกไม้อยู่ด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ผู้ให้ทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับเลยล่ะถ้าให้ถวายอะไรทุกอย่างหมดแล้วสุดท้ายก็มีดอกไม้นะคะ
ครับ
เหมือนกับว่าเนี่ยชุบชูชีวิตเลยล่ะคนเราเนี่ยนะคะ
เวลาเข้าพรรษาดร.วินาถ้าไปทางพม่านะทางผมไปทางพม่าก็มีดอกข้าวพรรษาแบบบ้านเราเนี่ย นะครับมันก็จะโผล่ขึ้นมาเพราะเป็นพวกขิงข่าไง
ค่ะ
ตระกูลขิงข่าคือพอหน้า
ตระกูลขมิ้นขิงข่าค่ะ
ขมิ้นขิงข่าไปเนี่ย พอหน้าแล้งนะครับหัวก็จะหมกอยู่ในดินพอหน้าฝนก็จะโผล่มาก็ออกดอก ในพม่าที่ผมชอบก็คือว่า เราโดยมากจะไม่เจอดอกไม้ที่มาสมัยใหม่หรอก จะเจอดอกไม้สมัยเก่าๆพวกเนี้ย
อืม ไม่ เห็นมานานเอางี้อะฮะ
พวกขิงพวกเนี้ยนะดอกข้าวพรรษาดอกพิกุล
ค่ะ เพราะเป็นดอกต้นดอกไม้ที่มีประโยชน์นะ
ดอกแก้วดอกมะลินะครับพวกนี้
ค่ะ
ก็เลยทำให้เรามอง
แม้แต่ดอกส้มนะคะจริงแล้วก็ยังเป็นดอกไม้ที่ให้คุณทั้งนั้นเลยแล้วทานได้
ครับ ครับ
มันก็เอามาทำชากุหลาบชา อะไรล่ะดอกอะไรทั้งหลายที่
แล้วดอกไม้นะ
ชาดอกไม้
ดร.เวนาก็เขียนเอาไว้เยอะนะ
ใช่ๆอาจารย์รู้ไหมตอนเนี้ยเขาก็มาเห่อกันว่าโอ้อยากจะให้น้ำที่เราทานเนี่ยเป็นด่างนะคะแต่ว่า
ที่ว่า ดอกไม้ที่เป็นอาหาร ครับ
ท่านเขาทราบไหมคะว่าท่านไม่ต้องทำอะไรมากเลยเอาดอกไม้ใส่ต้มลงไปดอกอัญชันนี่แหละ
ค่ะ
ท่านก็จะได้น้ำด่างแล้วล่ะเพราะอะไรมันจะเป็นสีน้ำเงิน
ครับ
นะคะ
ครับ
น้ำที่ได้เป็นสีน้ำเงินแต่เมื่อไหร่น้ำได้ที่ได้ยังเป็นสีแดงนะแสดงว่าโอ้โหน้ำที่ท่านดื่มนี่มันกรดอย่างมากเลย
อ่า
นะคะอย่างไรก็ดีทำให้เวลาดื่มไปแล้วเนี่ยเราก็จะ ทราบว่าเราทานกรดเยอะพวกโปรตีนนี่เป็นกรดโดยเฉพาะคนที่ไดเอทนะแต่ทานแต่โปรตีนกันเยอะๆแม้แต่ไข่ก็ไม่ทานไข่แดงหรอกทานแต่ไข่ขาว
ครับ
เพราะนั้นสภาพความเป็นกรดเนี่ยเราใส่เข้าไปในร่างกายเราเองอะเพราะนั้นเราต้องทานชาดอกไม้นี่เยอะๆคนจีนถึงทานแก้ควยไงอาจารย์
ครับ
นะและทานใบชาก็จะต้องใส่มะลิเข้าไปด้วยไงนะฮะเขาเรียกอะไรจัสมิน
ก็ จัสมีนดอกจัสมีนนะฮะก็เป็นดอกไม้ซึ่ง นิยมมาตั้งแต่โบราณแล้วล่ะเพราะ
ทำไมถึงมะลิเป็นที่นิยม
เป็นที่นิยมแล้วเราดร.นาฟังในฐานะที่
กลิ่นไหมอ่ะ
ครับใน ข้าพรรษาตรงนี้มี เรื่องดอกไม้ถวายดอกไม้ข้าพรรษาเนี่ยมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าพิมพิสาร นะครับให้มาลาการในมาลาการเนี่ยเป็นคนทำสวน
ค่ะ
แล้วก็บอกแต่มาลาการวันหนึ่งนี้นะเจ้าจะต้องไปเอาดอกไม้มา ให้ฉันเนี่ยวันละจัด เอาไว้8ช่อช่อใหญ่ๆนะ
อืม
แต่วันหนึ่ง
ตั้งทิ้งไว้เลยนะถ้าแปดช่อเลยนะ
8 ช่อมา
ค่ะ
ท่าน ทรงโปรดเอาดอกมะลิมา
ค่ะ
ทีนี้วันหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จมาปรากฏว่านายมาลาการเนี่ยก็กำลังเด็ดดอกไม้ดอกมะลิเนี่ยเพื่อจะไปถวายพระเจ้าพิมพิสาร ปรากฏด้วยความศรัทธาของพระพุทธองค์ ก็เลยเอาดอกไม้ไปถวายพระพุทธเจ้า พอถวายพระพุทธเจ้าเมียมาด้วยพอเห็นเข้าก็เลยไปบอกพระเจ้าพิมพิสารบอกวันนี้ สามีของฉันมาเอาดอกไม้มาให้ท่านแล้วดิฉันขอเลิก
อ้าว
เพราะว่ากลัวพระเจ้าพิมพิสารจะโกรธแล้วก็จะลงโทษสามีแล้วตัวเองก็จะลำบากด้วย
นะพลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วย
นะ เปิดไปด้วย
อ่ะก็เลยรีบเลิกเลยอ่ะ
รีบเลยพระเจ้าพิมพิสารก็ไม่ได้ว่านะแต่ว่าไป
เออ อ่ะเลิกก็เลิกอ่ะ
ทีนี้พอไปถวายพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วนายมาลาการก็ไปกราบทูลพระเจ้าพิมพิสารว่าวันนี้ต้องขอ อภัยโทษที่ท่านตั้งใจจะมาให้ท่านตามเวลาแต่ว่าไปพบพระพุทธองค์มาแล้วเนี่ย เห็นว่าดอกไม้เนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่บูชากับพระ ก็เลยตั้งใจ เคยถวายท่าน ก็มารายงานพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารบอกว่าไม่เป็นไรหรอกความจริงเนี่ย เธอไปถวายถูกหรอกแล้วล่ะพระพุทธเจ้าที่เข้ามาในวังเนี่ย คือตัวพระเจ้าพิมพิสารนิมนต์มาเอง
อืม
ก็เลยให้ความดีก็ในมาลาการว่าเธอก็เป็นคนดีนะ สามีภรรยาเธอก็เลิกไปแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอก ฉันเองก็จะเลี้ยงดูเธอต่อไปให้แค่แหวนเงินทองมากมายนะครับ ด้วยเหตุบุญกุศลตรงที่ ในมาลาการถวายดอกมะลิพระเจ้า
ค่ะ
ก็เลยในมาลาการก็เลยได้ดิบได้ดีมาจากดอกมะลิที่ว่า นิยมกันถวายพระข้าพรรษาก็เริ่มต้นมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาไง ก็เนี่ยมาเป็นอย่างเงี้ยนะแต่
ค่ะ เป็นอย่างนี้
ดอกมะลิมันมีประโยชน์อย่างนี้แหละ
ค่ะก็ต้องบอกเลยว่าคนโบราณนะคะนอกจากว่าจะชอบเอามะลิมาดมนะคะกลิ่นหอมเนี่ยบางทีเขาก็บอกว่าเป็นตัวรักษาได้เหมือนกัน
ครับ
นะแม้ว่าจะไม่มีข้อพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์แต่ไอ้การที่มีทุกวันทุกวันและเป็นบริสุทธิ์เป็นธรรมชาติเนี่ยอันนั้นก็ทำให้คนโบราณเนี่ยอายุยืนแล้วก็ไม่ต้องทานยาเหมือนเรานี่ก็เป็นได้นะคะ
ครับ
แถมยังเอามาชงเมื่อไม่เหี่ยวแล้วแห้งแล้วยังเก็บเอาไว้ใช้ได้นานเอามาชงชา
ครับ
นะคะก็ถือว่าเป็นกุศโลบายทีเดียวอ่ะเป็นวิธีการรักษาตัวที่จะมีดอกแก้ควยดอกมะลินะคะ
ครับ
นั่นก็คือคริสเตนสติมัมเบญจมาศใช่ไหมเก๊กฮวยนะคะ
ครับนะครับแก้ควย
แล้วมีอะไรอีกล่ะที่เขาจะใช้เป็นประจำเลยคนจีนเนี่ยมะลิเก๊กฮวยที่ชอบก็ชอบมาก
ดอกแก้ควยดอกมะลิเกสรดอกบัว
ค่ะ เกสรดอกบัว
เกสรดอกบัวนี่ก็ใช้มานานแล้ว
คือบางทีเกสรทั้ง9เนี่ยนะคะ เวลาเราทานจะมีรสขมนิดหนึ่งนะคะเพราะเป็นยาเนี่ยหวานเป็นลมขมเป็นยานั้นอ่ะ
ครับ
เวลาที่เราไปร้านอาหารเนี่ยเขายังไม่ถึงกับนิยมแต่ต่อไปถ้าทุกคนรู้ว่าเกสรทั้ง5ทั้ง7ทั้ง9เนี่ยสามารถที่จะช่วยโรคหัวใจอะไรเยอะแยะเส้นเลือดที่ตีบตันเนี่ยดีไม่ดีก็จะต้องมีไว้เสิร์ฟนะคะ
ครับ
ค่ะแม้ว่าขมมะระขมเท่าไหร่คนก็ยังอยากทานนะที่ฟู้ดดี้มียำมะระซึ่งเป็นจานโปรดมากเลยเพราะว่า
ครับ
ยำมะระของฟู้ดดี้เนี่ยก็จะมี กุ้งแล้วก็หมูลวกนะคะแล้วก็ยังใส่ เจียวเอากระเทียมเนี่ยนะคะเป็นแว่นๆๆเลยแล้วก็ใส่ลงไปพร้อมกับการยำนะซึ่งมีพริกมีอะไรทำให้มะระเนี่ยซึ่งขมๆเนี่ยมันไม่ขมเท่าที่
ครับก็
มันอร่อยอร่อยมากกว่าขมอ่ะ
ครับถ้าคนที่เป็นเบาหวานนะครับ ท่านที่ไม่ชอบของขมมะระก็บัดนี้ท่านควรจะหันมา
หันมาทาน
ทานนะ มาทานเถอะครับเพราะว่ามะระเนี่ย มีสารที่จะไป เรียกว่าไปทำให้ ผลิตสารอินซูลินในร่างกายนะครับเพื่อจะไป
ค่ะ
ทำลายพวกน้ำตาลนะครับที่มันมีมากเกินไปในร่างกายเราได้
ค่ะ ค่ะ เนี่ยมันคนละกลไกกับ
ครับ
เรื่องของอบเชยอบเชยเนี่ยไปกระตุ้นเซลล์ของเราเองเนี่ยให้ใช้น้ำตาล
ครับ
อันนั้นระดับน้ำตาลก็จะถูกควบคุมให้ลงไปสู่ระดับที่ใช้ได้เนี่ยระดับที่ควบคุมอยู่เนี่ยคือต่ำกว่า126นะคะ101กำลังดีเนี่ยอย่างด้วยเวลาที่รวดเร็ว มีแฟนรายการนะคะเจอนะคะเจอเวลาไปข้างนอกค่ะเดินเข้ามาบอกเลยค่ะคุณผู้ชายสุภาพบุรุษนะคะสูงทีเดียวบอกว่าเนี่ยตอนนั้นหมอบอกว่าตอนน้ำตาลเขาเนี่ยเกินแล้วล่ะมันอยู่ราว140แล้ว จะต้องตัดสินใจทานยาเขาก็บอกว่าเขาจำได้ว่าให้ลองทานอบเชยเช้า2เม็ดเย็น2เม็ดเขาบอกว่าหลังจากนั้นเขาก็ไปตรวจอีกนะน้ำตาลเขาก็ลดระดับลงเหลือ130เหลือ120ตอนนี้เนี่ยเขาก็สบายเขาไม่ได้เริ่มต้นทานยาเลยแล้วก็กลับมาอยู่ในระดับไม่เกิน100ก็ทานทุกวันอบเชยแต่ว่าพออาจารย์พูดบอกว่ามะระเนี่ยไปเพิ่มระดับอินซูลินนะซึ่งอินซูลินนี่ต้องผลิตใช่ไหมฮะ
ครับ ต้องผลิตร่างกายเราผลิตนะครับแต่ว่าเรา
ค่ะ หากว่าไม่ผลิตล่ะจะเป็นไง
ครับ แต่ถ้าไม่ผลิตเนี่ยครับน้ำตาลเนี่ยก็
จะเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งอ่ะที่
เออเออฮะ ครับถ้าไม่ผลิตเนี่ยน้ำตาลก็จะหลงเหลืออยู่ มันหลงเหลืออยู่ในร่างกายเรานะครับ
เยอะมากๆเข้า
ครับถ้ามันมีอินซูลินเนี่ยก็อินซูลินเนี่ยมันก็จะ break down
ค่ะ
น้ำตาลให้มาน้ำตาลกลูโคสนะครับให้มันซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อ
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่มีอินซูลินอยู่เนี่ยครับน้ำตาลที่กลูโคสอยู่เนี่ย
อยู่ในเส้นเลือดอยู่
มันก็เข้าเนื้อเยื่อไม่ได้
อ๋อ อยู่ในหลอดเลือด
เราทานข้าวไปเราก็ไม่มีกำลังเพราะไม่ได้เข้าไป
แต่
ครับ
ถ้าเมื่ออยู่ในหลอดเลือดเยอะๆระดับน้ำตาลเยอะๆเป็นยังไงนะคะ
ถ้ามันคือร่างกายมันคอยเรียกมันมีกลไกของมันนะ
มีกลไกของมันอ้าวแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเบรกดาวน์ขึ้นมา
ถ้าร่างกาย ถ้า
ควบคุมไม่ได้
ก็ควบคุมไม่ได้ใช่ไหม
โอ้เบาหวานนี่ทำให้น้ำตาลในเลือดเยอะๆนี่ต้านเชื้อโรคก็ไม่ได้ต้านมะเร็งก็ไม่ได้แถมยังทำให้เกิดการสะสมที่อื่นไงอย่างที่อาจารย์ว่า
ครับ ครับ อืม
มันไปสะสมเป็นเปลี่ยนจากน้ำตาล
มัน น้ำตาลนะ
เป็นไขมันได้เลยอ่ะ
ครับในกรณีที่น้ำตาลเราสมมุติว่าไม่ work นะ ไม่พอสมมติไม่พอ ก็ปรากฏว่า ร่างกายเราเนี่ยก็จะไปดึงเอาไขมันมา
แต่
พอไขมันออกมาปุ๊บนะครับแล้วใช้ ไม่หมดเนี่ยไอ้ไขมันก็จะเกิดสารเขาเรียกคีโตน สะสมอยู่ในร่างกายไอ้สารคีโตนตัวนี้เขาถือว่าเป็นพิษต่อร่างกายใช่ไหม
ค่ะ
ฉะนั้น สรุปแล้วก็ทำอย่างไรให้อินซูลินมัน
ทำอย่างไรที่จะ
ได้
มีพอใช้
ปกตินะฮะฮอร์โมนตัวนี้ต้องสร้างให้เป็นปกติไว้นะครับ
ให้ปกติ ค่ะ วันนี้อาจารย์มีกล้วยนะต้องให้เดาก่อนไหมได้ให้เดานะกล้วยนาคก็เปล่าคะ
โอ้ ครับ กล้วยนาค ผมนำกล้วยนาค มาโชว์ในวันนี้นะครับด้วยเหตุผล2ประการ
ค่ะ
เหตุผลประการที่1ก็คือว่า ไปจันทบุรีมาคราวนี้
อ่ะนี่ไม่ใช่มาจากจันทร์เหรอมาจากจันทร์เหรอคะเนี่ย
นะครับ จันทบุรีวันเดี๋ยวนี้ปลูกกล้วยนานาชนิดกล้วยนาคกล้วยไข่กล้วยน้ำว้านะกล้วยหอมประกาศต้องออกนะ
ค่ะ อุ้ยทำให้อยากได้พันธุ์กล้วยนาคขึ้นมาจับใจ
ครับในข้อที่หนึ่งนะ
อืม
ผมไปที่พม่ามา
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาปลูกกล้วยนาคเนี่ยเอาไว้บูชาพระ
อ่ะเหรอคะ
บูชาถวายข้าพระ
โอ้ของถวายพระที่ก็เป็นของดี
ถวายพระถวาย เทพเจ้านะทั้งหมดเนี่ยจะทำพิธีพระเทพทันใจทั้งหมดที่เราไปเนี่ยเขาจะมีถวายด้วยกล้วยนาค กล้วยนาคนี้เข้าใจว่า เป็นกล้วยที่ สวยงาม
สวยค่ะคือถ้าจะพูดไปนะว่าใครเคยเห็นนาคว่าเข็มขัดนาคอะนะ
สวยงามนะฮะ เข็มขัดนาค
เออก็จะคล้ายๆทองก็ไม่ใช่
นะ ครับ
เงินก็ไม่ใช่นะคะ
ครับ
เนี่ยจะมีรัศมีอะมันเหมือนมีอะไรที่มันอยู่ระหว่างเงินกับทองเนี่ยนะคะซึ่งเขาก็เรียกว่านาคเนี่ยฉาบอยู่นะสีแดงๆนะคะ
ครับ
ชื่อเขาก็จะเป็นไปตามลักษณะน่ะบ่งบอกนะแต่เนื้อของกล้วยนาคนี่มันเป็นยังไงอาจารย์
ครับ กล้วยนาคก็ออกมาเหมือนกล้วยไข่ นะครับสีไม่แดงหรอก
หวานนี่
หวานสิหวานคือพวกนี้เป็นพวกตระกูลคล้ายๆกล้วยไข่แต่เพียงแต่ว่าลำต้น
อ่า ค่ะ
สีเหมือนต้นนาคนะกาบเหมือนต้นนาค
ค่ะ
สีนาคนะ
ค่ะ
แล้วก็รูปเป็นนาคนะฮะ
เราก็ยังห่วงคนญี่ปุ่นนะเช้าขึ้นเขาทานกล้วยนะวันละลูกซึ่งเป็นกล้วยหอมนะคะ
ครับ
แล้วก็จะน้ำหนักก็จะลดนะคะแต่ว่าแปลกนะคือเอ๊ะทำไมเลือกเอาช่วงเช้าเพราะว่ากล้วยเนี่ยน่าจะดีสำหรับช่วงเย็นนะ มันมีสารที่เรียกว่าสารตั้งต้นของการนอนหลับอะทริปโตฟานอะนะเย่อะ
แม ครับก็ความจริงในตอนเย็นก็จะดีนะหมายความว่าพอเรานอน
อ่า แต่มันอาจจะค่อยๆเกิดขึ้นไหม
แล้วเวลาเราเช้าตอนเช้าเราถ่ายไง
<laughs> ค่ะไม่หลับต่อเลย
เพราะว่าไอ้ กล้วยมันจะมีไฟเบอร์สูงมันจะช่วยคลูดเอากากออกอะนะ
<laughs> อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าผมที่ผม
มะนาวอยากผอมนะมะนาวก็ซื้อกล้วยถ้าเป็นกล้วยนาคนะคะสองผลนะช่วงเช้า
ค่ะ
ครับ
ซื้อได้ที่ไหนคะกล้วยนาค
อยากจะให้ดรวินาปลูกเอาไว้สักสิบกอนะเนี่ยที่
ไม่ค่อยเห็น
อ่าอยากปลูกจะแย่แล้วยังหาพันธุ์ไม่ได้
ไร่ เพราะอะไรครับเพราะว่าพันธุ์
หรือได้แล้วก็ไม่รู้สั่งเดี๋ยวนี้เก่ง
เดี๋ยวบอกสั่ง
ค่ะ
เพราะว่ากล้วยนาคนี่ก็หน่อจะแพงหน่อยนะ
ต้องให้คุณเตี้ยบอกคุณสังต้องให้อาจารย์ปรัชญาบอกคุณสังเพราะเดี๋ยวเราลืมอีก
เพราะว่ากล้วยนาคนี่ก็ถ้าเราจะซื้อหน่อเขาตอนนี้ก็หน่อเราประมาณสัก200นะ
โอ๊ยตายเขาซื้อกันหน่อละ4 บาทนะกล้วยหอมน่ะ
ไม่
แต่กล้วยนาคนี่200
นะเพราะว่าเนี่ยหนึ่งหวีตรงนี้ก็ประมาณสัก80 บาทอย่างต่ำซื้อไปบูชาไง
โอ้โหถ้าอย่างนั้นสมควรแล้วนะ สมควรที่จะปลูกนะคะ
ซื้อไปบูชาเทพเจ้าถ้าพุทธฮินดูก็นิยมนางพุทธก็นิยมนะครับ
เขาก็ว่ามีสีดำๆไงพอยิ่งสุกก็เปลือกก็ยิ่งจะดำนะคะ
นะครับ นะครับแล้วก็อร่อยคือถ้าปลูกไว้ที่บ้านเรานะครับเหมาะสำหรับปลูกประดับไว้ที่บ้านเพราะ
เขาไม่ได้ต่างกับกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยอื่นหรอกกล้วยนาคเนี่ยเพียงแต่ว่าเราออกมาแล้วเขาสี
ครับ สีก็สวยสีก็สวยนะ
เขาสวย ค่ะเคยเห็นค่ะเพราะว่าสีลมเนี่ย
นะ
สีลมเอาอีกแล้วพูดถึงสีลมอีกแล้วก็คือสีลมเนี่ยก็เป็นบ้านสวนมาก่อนนะคะสวนฝรั่งสวนกล้วยสวนมะม่วงคือมีเป็นพืชสวน
ครับ
แล้วก็คนก็ปลูกต้นไม้ไว้กินเองแล้วมีทุกอย่างต้องมีทุกอย่างในบ้านเพราะเราไม่มีเวลาจะไปตลาดไปซื้อของและของเก็บของสดไว้จะมีมะเขือพวงเอาไว้แกงมะเขือเปราะเอาไว้แกงนะคะมะเขือยาวเอาไว้ยำ
ความจริงสีลมความจริงสีลมเนี่ยเป็นดินแดนที่มีดินที่ดีอยู่แล้ว
ดินดีค่ะ
เพราะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ใกล้ทะเลนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ดังนั้นก็ปลูกอะไรเนี่ยต้นไม้ก็ขึ้นไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้สีลมไม่สามารถปลูกต้นไม้ได้ก็ใส่กระถาง
อืม ใส่กระถาง
ใส่กระถางไว้
ก็เนี่ยหม่อนตอนเนี้ยที่อยู่ในกระถางที่ข้างบนริมระเบียงมี10กว่าต้นนะคะทานไม่ทันหรอกค่ะลูกหม่อนเต็มไปหมดวันนี้จะต้องจับใส่ในถุงพลาสติกแล้วก็เก็บเอาไว้เพื่อที่จะฟรีซเอาไว้แล้วก็หยิบมาใช้ทิ้งสัก20ลูกนั่นก็จะได้สารต้านอนุมูลอิสระวันๆนี้มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทานสารต้านอนุมูลอิสระก็เยอะทานน้ำที่เป็นดอกไม้ก็เยอะอะค่ะ
ก็ดีครับก็ดี
ใครๆบอกว่าเอ๊ะ
ดี
ใช้อะไรเนี่ยเป็นเคล็ดลับเนี่ยเพราะก็อายุมากพอสมควรแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกเลยบอกว่าเนี่ยธรรมชาติเหล่านี้ค่ะช่วยได้เลยทีเดียว
ครับแล้วก็จะส่งให้ร่างกายเรา
เอ๊ะต้อง อา
แข็งแรงนะครับ
ค่ะ
ถาวรต่อไป
ค่ะ
ครับ
ก็ยั้งหยุดยั้งอะนะ หยุดยั้งได้มากเท่าไหร่ก็ดีเท่านั้นแต่ตอนนี้เราต้องไปพักกันก่อนแต่ก่อนจะพักจะบอกว่าอีกสักครึ่งชั่วโมงนะคะตอน
ครับ
11 โมงนะคะทั้งชั่วโมงเลยเราจะมีคุณสวรีผกาพันธ์มาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะเพลงพาไป
ครับ
เมืองไทยยิ่งงามค่ะ